เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโน้ตอะไรเนี่ยเฮ้ยมันแอมปลั๊กทั้งนั้นเลยนะขโมยปะเนี่ย
ผมเอามาลองเฉยๆเนี่ยมันต้องลองไงแอมปลั๊กมันมีหลายแบบไง
จริงปะเนี่ยแอมปลั๊กอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
นี่ไงบางทียี่ห้อเดียวมีหลายรุ่นนะพี่รู้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยอยากรู้อยากรู้เอามาให้พี่ดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ได้เดี๋ยวผมไปดูทีละชิ้นเลยเดี๋ยวผมบอกเลยว่าตัวไหนดีไม่ดี
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นถอดแมสก่อนเลย
โอ้พี่ผมถอดไม่ได้พี่
เออเดี๋ยวเขาจะเห็นหน้าเป็นโจรปะเนี่ยเออเฮ้ยทำอะไร
เดี๋ยวเรามาแบรนด์ X Y อันเนี้ยของอะคูสติก จี เอ หนึ่ง เนี่ยมาเขียนเลยว่าอะคูสติก
อ่า
คืออันเนี้ยเหมาะกับกีตาร์โปร่งต่อไปคลาสสิกร็อก X Y เหมือนกัน จี เอ สาม ความรู้สึกประมาณว่าเหมือนเพลงร็อกสมัยเก่าแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอันนี้สายเมทัล
อ๋อ
X Y จี เอ สี่ เมทัลอันนี้บอกเลยว่าแรงอันนี้ X Y มีประมาณนี้ต่อไปมาที่แบรนด์ NUX อันนี้แอมปลั๊กตัวเริ่มต้นเขาเลยอันนี้ก็เสียงก็จะมีความแบบแตกของเขานะก็จะไม่ได้แตกพร่ามัวผมเรียกว่าอันนี้แตกแบบโอเคอันนี้สำหรับสายดิจิตอลตัวนี้คือให้มองว่าเป็นเหมือนตู้แอมดิจิตอลเพราะว่าปรับเสียงในมือถือได้ด้วยเอฟเฟกต์
เอ้ย เออ
delay reverb chorus
มีเหรอหมดเนี่ยนะ
เออไม่มีหมดอ่ะอีกตัว เอ็ม พี สาม
ไอเหมือนตัวเมื่อกี้คล้ายๆเมื่อกี้นะ
ใช่แต่อันนี้ เอ็ม พี สาม แล้วที่สำคัญอันเนี้ยเป็น audio interface ได้ด้วยใครที่แบบสมมติว่ามีเอฟเฟกต์ใช่ไหมไม่รู้จะอัด cover ไงอันนี้จบแอมปลั๊กแบรนด์แรกๆ
อ๋อ
Vox ทุกคนต้องเคยได้ยินอ่ะคืออย่างน้อยอันนี้มันคลาสสิกจริงๆมันมีขายมานานมากจนถึงทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
เอ้ยสีแดงๆอันนั้นอะ
อ๋อบอกเลยว่าอันเนี้ยพี่ต้องรู้จักไบรอันเมย์วง
เออ
Queen ใครที่ชอบ character Queen อย่างเงี้ยตัวนี้เลย
เอางี้ทั้งหมดนี้ที่ถามมาเนี่ยชอบตัวไหนสุด
ก็ไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่
เฮ้ยอะไรอะโนต
Music Arms.